สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ บ่ว่าฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศนะคะเนาะ มาค่ะ มากินข้าวกับแม่พวงนะคะเนาะ แม่พวงแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ บ่ได้ใส่หมูเลยค่ะ แกงแบบบ้านเฮาแหม แกงใส่น้ำปลาแดก ใส่เห็ด ใส่เห็ดเพิ่นฮ้องเห็ดถั่วเหลืองบ่ค่ะ แล้วก็ใส่บักอือ แซ่บๆ ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักขา แกงแบบบ้านๆ แม่พวงไม่ใส่ปลา ไม่ใส่หมู ไม่ใส่อะไรสักอย่าง แกงใส่น้ำปลาแดกบ้านเฮานี่ แซ่บๆ คล้ายๆ เห็ดปวกมันเป็นกีน้อยๆ แหม เพิ่นเอิ้นเห็ดถั่วเหลืองแหม หวานๆ แซ่บๆ พี่น้อง นัวๆ มาค่ะ แซ่บๆ เอาพัดลมคือมาพัดสิบ่เข้าแห้งซะบ่ มาเด้อพี่น้อง มาค่ะ ทุกคนมากินข้าวกับแม่พวงค่ะ แกงหน่อไม้ ใส่ย่านาง ใส่เห็ดถั่วเหลือง คล้ายๆ เห็ดปวกนี่แหละ แล้วก็ใส่ผักอีตู่บ้านเฮา หอมๆ เป็นจีๆ จังซี้แหม ใส่ผักขา บักอือเหนียว มันเหนียว บักอือพันธุ์ข้าวตอก มันเหนียวๆ มันแซ่บๆ มันบ่เละเด้ เบิดพี่น้อง มันหลายโพด มีพวกเนื้อผักชีลาวใส่เนาะ กีตะมุตะมิกีเห็ด บักอือ ข้าวบ่ต้องใส่หลาย กินหน่อไม้กับเห็ดหลายๆ โลด มันถือว่าลมมันเลยเย็นเนี่ย ผักอีตู่ คำพวกนี้ มันหวานเห็ด คือเห็ดปวกบ้านเฮานี่ล่ะ เพิ่นฮ้องเห็ดถั่วเหลือง หน่อไม้สดๆ เด้ เพิ่นหักมาจากต้นใหม่ๆ รอซื้อนำเพิ่น มันเป็นหน่อไม้หวานแหม ผักขา ผักอีตู่ ผักขา ผักอีตู่ เลือกกินเห็ดจุ่มๆ มันแหม บ่ค่อยเห็น มีคนกลุ่มนะ นึกว่ายุงกัด น้ำดำๆ น้ำยานางเลยพี่น้อง ผักอีตู่ใส่หลายๆ มักกินเห็ด จีจุปุจิปิ จีเห็ดปวกน้อยตะมุตะมิ เห็ดน้อยๆ มันหวาน เห็นสีจั่งซี้เผ็ดๆ พี่น้อง แม่พวงใส่พริกแห้งแล้วก็เอาพริกขี้หนูสดโรย หากินเห็ดน้อยๆ นึกว่าสิบ่เบิด ถาดบ่แง่งเด้อค่ะเนี่ย น้ำยานางเข้มข้นขนาดนี้ แซ่บแซ่บ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ อิ่มแล้วค่ะ แซ่บๆ แกงหน่อไม้ใส่ผักยานาง ใส่ผักอีตู่ ผักขาบ้านเฮา แซ่บๆ ใส่เห็ด อัน เห็ดถั่วเหลืองไหมคะ ไปจุ่มๆ คือเห็ดปวกกันเนาะ แม่พวงแกงถาดบักใหญ่เลย เหลือส่ำนี้นะคะ กินบ่เบิดดอก อิ่มแล้ว แซ่บหลาย มากินสู่พี่สู่น้องนะคะเนาะ แม่พวงขอขอบคุณหลายๆ เลยค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ ที่เข้ามาติดตามแม่พวง ช่องแม่พวงกินแซ่บอีหลีนะคะเนาะ ที่มาให้กำลังใจตลอดเวลา มากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเนาะ แม่พวงก็ขอขอบคุณหลายๆ เลยค่ะเด้อ สำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ